มื้อนี้ ยำหอมแดงกับกระเทียม หอมแดงกับกระเทียม มะนาว มะนาว แล้วก็ ยำ ไข่ต้มกับผัก ยำอะไร ผักอะไรก็ไม่เห็นนะผักอะเห็นผักไหมเนี่ยผักปะผัก เห็นผักป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันแตก มันบอบบางอยู่ด้วย เรามาทำอาหารมื้อนี้กัน ลำบากมากเลยที่จะถ่ายทอดสดให้ดู หาขาตั้งสิครับ เออ ใช่ ทำไมเราไม่ตั้งขาก่อนนะเนี่ย เออ ความจริง นี่ มุมนี้มันไม่ได้ มุมไหนล่ะ มุมแดงหรือมุมน้ำเงิน ใส่หอมกระเทียมลงไป ใส่หอมกระเทียมลงไป เฮ้ย ทำผิดหรือเปล่า ผิดจริงๆด้วย เขาต้องคลุกในนี้ก่อน ดันใส่ไปแล้ว เออ ช่างหัวมันเถอะ บีบมะนาว เฮ้ย ผิดสูตรไปนิดนึง บีบมะนาว มะนาวลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง คลิปนี้ต้องยาวแน่เลย เดี๋ยวไปตัดเอาเองแล้วกัน แล้วก็ใส่ผงปรุงรส อย่าใส่เยอะ ใส่ผงปรุงรส เจ อาจารย์ทำเจ ถ้าเกิดชอบพริกก็ใส่พริกขี้หนู อาจารย์ใส่พริกไทยดำ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเค็มหรอก เดี๋ยวเค็ม ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะ ต้องใส่ แล้วน้ำตาลมีป่ะ น้ำตาลไม่มีทำไงดี น้ำตาลไม่มี คลุก คลุก ไข่คลุก น้ำตาลไม่มี ใส่นมแทน ใส่นม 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 นมข้นหวาน คิดอะไรอ่ะ คิดอะไร แล้วก็คลุกคลุกคลุก อ่ะก็อาจารย์ทำท่าอะไร ทำท่าอะไร ทำท่าอะไร ทำท่าอะไรอะไร คลุกคลุกอร่อยไหมเนี่ย ถ้ามีน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล ปกติยำเนี่ยก็ใส่อะไรก็ใส่นั่นแหละ ที่บ้านมีอะไรก็ใส่นั่นน่ะ ที่บ้านมีอะไร มีอะไร ใส่ไปด้วยไม่ได้ไหมครับ กินได้หรือเปล่าล่ะ ทานได้เหรอ ทานได้ครับ ทานได้อยากกินก็ใส่ไป ใส่อะไรเหรอ ก็มีอะไรก็ใส่นั่นแหละ เพิ่มรสชาติอะไรอย่างเงี้ย คิดอะไร พูดถึงสตรอเบอรี่เหรอครับ ใส่แตงโมก็ได้ แตงโมก็อร่อย ถ้ามีก็ใส่ไป แล้วสตรอเบอรี่ใส่แล้วไปอร่อยไหมครับ นั่นน่ะดิมันจะอร่อยไหมเนี่ย มันจะเพิ่มรสชาติหรือว่ามันจะลดลงก็ไม่รู้ อุ้ยผักมันเยอะมากเลยครับ ใช่ใช่ปลาวาฬต้องขึ้นแน่เลยปลาวาฬงานนี้ปลาวาฬขึ้นอยู่ ข้าวไม่ต้องเลยเนี่ย แค่ยำอย่างเดียวก็เหลือเฟือ เยอะมาก ทานแล้วรู้ด้วยทานแล้วรู้ เดี๋ยวทานให้ดู อาจารย์ยังไม่หวานเลย ช่างหัวมันเถอะ อร่อยไหม อร่อยปะ ถ้าจะอร่อยนะ รู้ด้วย อร่อยก็รู้อร่อย ไม่อร่อยรู้ไม่อร่อย รู้ลงไป ใส่ปากออกก้น ใส่ปากออกก้น อย่าลืมรู้ Oreo fighting fighting I love you I love you.